ทำไมยังไม่นอนอีกอะนี่มันเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
ก็รอพ่อเลยล่ะค่ะ
พ่อบอกแล้วไงว่าไม่ต้องรอ นอนเลยนี่มันเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
แล้วทำไมพ่อต้องกลับดึกทุกวันด้วยอะคะ
พ่อทำโอทีทุกวันลูก เพื่อที่จะเก็บเงินอ่ะ ซื้อบ้านหลังใหญ่ ให้พวกเราสองคนได้อยู่ไงถ้าหนูไม่ต้องการบ้านใหม่ แล้วหนูต้องการอะไรอะลูก
หนูต้องการพ่อไงคะ
เพื่อนฉันจะมาเล่าให้ฟัง คือปกติทุกคืนน่ะพ่อฉันต้องพาฉันนอนใช่ไหมแบบว่าเอามาตบมานวดให้ฉันอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก่อนที่พ่อฉันจะพาฉันนอนฉันต้องพาพ่อนอนก่อนค่ะ พ่อเหรอ
พ่อนอนก่อน
จริงพ่อฉันจะให้ฉันเกาหลังให้โหนานมาก แล้วก็ให้ฉันร้องเพลงให้ฟังด้วยสักพักหนึ่ง หลับไปเลยค่ะ แม่ฉันเนี่ยต้องคอยมาปลุกอยู่เรื่อยเลย แทนที่จะพาลูกนอนให้ลูกพานอนเฉยๆเลย งงมาก
พ่อฉันนะโอ้โหเวลาปลุกพี่ชายนะพี่ชายฉันแบบนอนทั้งวันเลยพ่อฉันจะต้องเอาน้ำมาใส่น้ำแข็งแล้วก็ราดใส่พี่ชาย
หนาวไหมหนาว
เออแล้วแบบโอ้โหก็คือทะเลาะกับพ่อทุกวันเรื่องเนี้ย
ส่วนพ่อฉันนะสอนชกมวย
จริงปะ
เออแบบอย่างนี้เลย
พ่อจะสอนเธอต่อยมวยทำไมอ่ะ
ไว้ป้องกันตัว
เออป้องกันตัวฉันว่าแบบเธอนี่ไม่เรียกป้องกันตัวเรียกทำร้ายร่างกายคนอื่น
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยเดี๋ยว แล้วอินพ่อเธออะ
เออนั่นดิ
พ่อฉันก็
อินเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านแคท การบ้านค้างมากี่รอบแล้วคะ
10 รอบ
รอบเดียวสี่
แหม่
เออเคลียร์ให้ครูด้วยนะจ๊ะไปพักได้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู ไปเพื่อนเราไปกินข้าวกัน
ไป
วันนี้กินร้านอะไรดีอ่ะ
หิวมาก
ร้านเดิมไหม
เออเอาดิเอาดิ
แซ่บแซ่บสับสับ
เอออินไปกัน
อ้าวไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวฉันจะอ่านหนังสือทบทวนอ่ะ
เอา
เออไม่เป็นไรหรอก
อ่ะสงสัยรถ
ป้าไก่
รออยู่ใช่
ป้าไก่รอเราอยู่เอ๊ะเย้
บ๊ายบาย
อ้าวลูก ทำไมยังไม่นอนอีกอะนี่มันเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
ก็รอพ่อเลยล่ะค่ะ
พ่อบอกแล้วไงว่าไม่ต้องรอ นอนเลยนี่มันเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
แล้วทำไมพ่อต้องกลับดึกทุกวันด้วยอะคะ
พ่อทำโอทีทุกวันลูก เพื่อที่จะเก็บเงินอ่ะ ซื้อบ้านหลังใหญ่ ให้พวกเราสองคนได้อยู่ไง พ่อรักหนูมากนะลูก อยากให้หนูได้อยู่สบาย
แต่หนูไม่ต้องการบ้านใหม่ไงคะ
ถ้าหนูไม่ต้องการบ้านใหม่ แล้วหนูต้องการอะไรอะลูก เอ้ยเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนนะลูกนะ
หนูต้องการพ่อไงคะ
อ่ะเด็กๆ นี่อย่าลืมนะจ๊ะสุดสัปดาห์นี้เป็น long weekend วันจันทร์ไม่ต้องมาโรงเรียนนะ
เย้
อะไร
เราเล่นค่ะเราเล่น
นี่ สุดสัปดาห์นี้จะไปเที่ยวด้วย long weekend ทั้งทีนี่ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างคะเนี่ย
อุ้ยไปค่ะไปค่ะ
ไปไหนคุณย่าไปไหน
หนูก็ไปค่ะ
พ่อหนูพาไปแคมปิ้งดูดาวที่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ ยน่าสนใจนี่กำลังมาเลยนะเทรนด์ที่แบบว่าไปปักเต็นท์ใช่ไหมเอาเต็นท์ไปปักเองบ้าง
กางเต็นท์แล้วก็
หนูไม่ปักเต็นท์ค่ะหนูปักกิ่ง
เด็กหญิงพิมพ์ นี่ shot feel มากฉันกำลังถามคุณย่าอยู่
ไปแล้วค่ะ
แล้วไปเที่ยวยังไงพี่เล่าให้กูฟังแล้วค่ะ
ก็แบบว่าก่อกองไฟทำอาหารกินกันแล้วตอนดึกก็แบบนอนดูดาวสวยๆเลย
โรแมนติกไปกับครอบครัวนี้มีความสุขมากเลยเนาะอ่ะแล้วแพทไปไหนแพทไปไหน
อากาศดีมาก
หนูพ่อพาไปดูปลาที่สงขลา
อะไรไปตลาดก็เจอปลาแล้วตั้งเยอะตั้งแยะไปสงขลาทำไม
นั่นปลาตายไหมล่ะไปดูปลาเป็นเนาะ
จื้ย
นี่
สวย
แซวคนนั้นคนนี้เธอไปไหน
ไปค่ะครูพ่อหนูจะพาหนูไปขับเจ็ตสกีที่เขาใหญ่ค่ะ
โอ้ยขับเจ็ตสกีที่เขาใหญ่ เขาใหญ่ไม่มีทะเล
เด็กหญิงพิมพ์นี่เธอตกวิชาภูมิศาสตร์หรือเปล่าเนี่ยเขาใหญ่บ้านเธอมีทะเลเหรอจ๊ะ
โรคภูมิแพ้กรุงเทพส่วนทนไม่ได้
เด็กหญิงพิมพ์ ครูไม่คุยกับเธอแล้วถามอินดีกว่าอินไปไหนคะเนี่ย
ก็ คงไม่ได้ไปไหนอะค่ะ
เอาไม่ได้ไปอุ้ยดีละไม่ต้องไปเที่ยวหรอก
โห long weekend ทั้งทีไม่คุ้มเลย
อยู่บ้าน บางคนก็จะชอบอยู่บ้านแล้วก็กินข้าวกับครอบครัวแค่ใช้เวลาอยู่บ้านด้วยกันแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
อ๋อ แบบพ่อทำอาหารให้อะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันก็แบบจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันในครอบครัวไง
พ่อฉันทำสเต็กอร่อยมากเขาบอก
อุ้ยจริงว่า
วันหลังมา
นี
อุ้ยพ่อฉันทำส่ปาเกตตี้อร่อยกว่า
กิน
ครูไปแล้วเดี๋ยวครูจะต้องไปเก็บกระเป๋า long weekend นี้ครูจะไปกินติ่มซำที่ฮ่องกง
ค่ะ โอ้ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยจ๋าลูก
ไปแล้วค่ะเร็วเร็วเร็ว
เลยอะ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตื่นเต้นอยากไปขับเจ็ตสกีที่พัทยาแล้วเอ้ยเขาใหญ่แล้ว
โอ๊ยเขาใหญ่ไม่มีทะเล
ดาวสวยมาก
จริงเหรอ
ใช
เธอจะไปดูดาวหางฮัลเล่หรือเปล่า
่ เอ้ย อีกตั้ง30 กว่าปี
ฉันบอกเลยนะว่าฉันจะไปนอนดูดาวฟินๆที่เชียงใหม่เลยแล้วแบบอากาศดี
โอ้ ย
ดาวตกฉันอยากเห็นดาวตกแบบเนี้ย
อุ้ยสวยนะ
เขาบอกอยู่ว่าดาวตกไปขอพรได้ปะใช่ปะ
ใช่
โอ้ยฉันจะขอพรให้อยู่กับพ่อไปนานๆเลย
นี่ไงที่เขาจะ
ใช่ฉันก็จะขอแบบนั้นพ่อฉันแบบใจดีสุดๆอ่ะ
เออ นั่นสิ
แล้วเธออินเธอจะขอว่าอะไร
เออ
ฮะ
อะไรเนี่ยเฮ้ยอินนี่ช็อต feel ตลอดเลยไม่คุยด้วยแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
เอาพ่อมาแล้วเหรอคะ
อ้าว ทำไมยังไม่ไปอาบน้ำอีกอะ พ่อบอกแล้วไงว่าไม่ต้องรอ นี่มันดึกดื่นแล้วเนี่ยทำไมไม่อาบน้ำอีก
พรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้วค่ะเราไปเที่ยวกันไหมนี่เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันนานแล้ว
โอ้โหพรุ่งนี้ไปเที่ยวไม่ได้สิพรุ่งนี้พ่อต้องทำงานลูก
พรุ่งนี้ก็วันหยุดนี่คะ
พ่อต้องทำงานทุกวันเลยอะเพื่อที่จะเก็บเงินอะซื้อบ้านให้พวกเราได้อยู่กันไง
พ่อหยุดหนึ่งวันไม่ได้เหรอคะ
โอ้ย หยุดไม่ได้ ถ้าหยุดก็ไม่ได้เงินนะสิ
งั้นหนูจ้างพ่อได้ไหมคะ
โหยอิน นี่มันอะไรกันเนี่ย
ถ้าพ่อหยุดทำงานพรุ่งนี้พ่อก็ได้ตังค์นี่ไงคะหนูจ้างพ่อให้ไปเที่ยวกับหนูพรุ่งนี้ทั้งวันเลย
อิน หนูเก็บเงินไปเถอะ พ่อขอโทษ พ่อมัวแต่ทำงานอ่ะ จนลืมไปว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดอะก็คือลูกอะ แต่ไม่ใช่เงิน พ่อควรจะมีเวลาให้ลูกมากกว่านี้ พ่อขอโทษนะลูก
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พ่อก็
ไป พรุ่งนี้ไปเที่ยวกัน เดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวอินอยากไปที่ไหน
แล้วพ่อไม่ทำงานแล้วเหรอคะ
โอ้ย หยุดวันเดียวไม่เป็นไรหรอก เพื่อคนสำคัญของพ่อนี่ไงลูก อยากไปเที่ยวไหนคะ
แค่ไปเดินห้างไปกินข้าวด้วยกันก็พอละค่ะ
ไปเดี๋ยวพ่อพาไปกินสัก10 ร้านเลยดีไหม
ดีค่ะ
แถมไอติมด้วย โอเคไหม
ขอบคุณค่ะพ่อหนูรักพ่อนะคะ
พ่อก็รักลูกมากเลยนะ พ่อขอโทษนะที่ไม่มีเวลาให้นะครับ